โลกาและโลกาอันนั้น
เอาต้นข้าว
<laughs> ถ้าขี้เลื่อยแห้งนี่สบายเลยส่วน
เอ้ยเห็ดที่ข้านเด้อเจ็บ
ขี้เลื่อยดำเนี่ยเนาะมันหนัก ถ้าขี้กบแล้วเบาๆ
แรง มาตั้งแต่แรง
โดยสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อโดยมาพบพ่อกับน้องราตรีเด้อพี่น้องแล้วก็ไอ้เก่งเพิ่นเนาะมื้อนี้
สบายดีเด้ อ
<laughs> มาเปิดคลิปอยู่เตาถ่านเนาะมื้อนี้พี่น้องเพิ่น หยุดเวียกมื้อนี้
เยอะเอง
ผักเองวะ <laughs> เพิ่นผักเองพี่น้องเพราะว่า พอดีมื้อนี้ก็ให้เพิ่นมาขับรถไถเนาะเพราะว่ามันบ่มีผู้ขับพี่น้องยากเนาะ อันนี้ก็ท่าจนมื้อหยุดเวียกพุ่นแหล้วเนาะ
อืม
เพราะว่าถ้าไปหาเพิ่นขับก็บ่อยากมีพี่น้องนอกจากไอ้ธง แล้วก็จ้างผู้ขับจ้างค่ารถไถเนาะหลายขั้นตอนแฮง <laughs> อันนี้ก็ใส่น้ำมันให้เพิ่นพี่น้องถ้าเพิ่นบ่ใส่น้ำมันก็มีแต่เอาเงินให้เนาะ แต่ว่าเฮาให้ผู้อื่นขับก็ได้จ่ายเงินอีกค่าขับเนาะ
นี่สองต่อ
แม่นไผขับก็เมื่อยพี่น้องเฮ็ดหยังเฮาก็ให้เบิดเด้อเนาะบ่แม่นว่าใส่ละล่า <laughs> ก็เลยว่าให้ขับเองพี่น้องเพิ่นขับรถไถก็พอได้หั้นนะ
ได้อยู่น้อยหนึง
แม่น
บ่เป็นหลายหน่อย
มันก็บ่อยากเลิกเนาะบางทีก็บ่แม่นรถเฮาพี่น้อง
นี่ มันแบบว่าห้ามบ่เคยขับ
แม่น
ตลอด
มื้อนี้บ่ได้ไปโลกาพี่น้องมื้อนี้คนไปหลายเนาะก็เลยว่าหยุดก่อนเพราะว่า ไอ้พามีเพิ่นไปแล้วก็อย่าหั้นนะเพราะว่าไปหลายคนหลายก็ <laughs> มันบ่อันนั้นเนาะพี่น้อง มีผู้วงแล้วก็คือว่าไปหลายคนอยู่เนาะวานนี้น้องราตรีไปก็บ่มีคนวานนี้มีแต่3คนเนาะ
อืม
บัดมื้อหลายก็หลายพี่น้องก็เลยว่าบ่ไปเพราะว่ามันหลายคนหลายโพด
หลายแต่ว่า
แม่น
งานหาสิเฮ็ดมันบ่หลายรถสิไปโลกาบ่คันหลายคน
มันยังหน่อยหนึ่งก็เลยว่าปล่อยให้เพิ่นไป
มันก็ พอกระเทินพี่น้องเอ้ยเราก็รู้สึกเองเปลืองข้าวเปลืองน้ำเพิ่นอะไรคือว่าแหละ
ไปแต่ละเทื่อนะเพิ่นเลี้ยงข้าว
แม่นั่นแหละแต่ว่าเปลือง
<laughs> เพิ่นเลี้ยงข้าวเฮาก็เกรงใจเนาะเพราะว่าอาหารการกินเพิ่นเลี้ยงหั้นนะ
อืม
ถ้าว่าเวียกบ่หลายเฮาก็บ่อยากไปปานใดมีแต่ว่าให้อ้ายไป เฮาก็มาเฮ็ดเวียกอยู่ทางนี้เนาะ
อืม
พักเวียกแล้วก็มาเฮ็ดพี่น้องเอ้ยเมื่อยเฮ็ดจั่งใด พากันเฮ็ดเพื่อสิไปเซาเมื่อย
ทำจักรถมื้อนี้
จักแหละบ่แม่นย้านว่ารถเดียวเพราะว่าเพิ่นพาออกไป
เออเราสิเอารถไปนะ
แม่นเอารถมาอัน
ไป ข้าวซะ
ขึ้นเลย
ซาด
เอาสาดห้องเนาะ ขึ้นเทิงเลยก็ได้ยัน
สาด สาดก็เอานี่แหละ
แม่นขึ้นอยู่ทางนั้นก็ได้ ลอยแขนพี่น้องเป็นโลกานะ
มันแจบไปได้ ฝนตกห้ามหลาย
แม่นฝนตกแล้วก็แจกเบิด
คือสิได้เอาไปบ่หลายดอก มันหนักโหลดฝนตกห้าม
เอา ไปหลายก็หนักรถเอาได้
แม่นผู้หนักใช่ได้มันเปียก
เนาะ ลอยเบิดกามแขนนะ โลกาและโลกาอันนั้น
เอาต้นข้าว
<laughs> ถ้าขี้เลื่อยแห้งนี่สบายเลยส่วน
เอ้ยเห็ดที่ข้านเด้อเจ็บเหนียวก้มบ่ได้
เจ็บแฮงบ่
พอเห็นอยากให้มิได้ยืนแหละ
บ่
ยืนนั่นนี่แหละมันก็เลย เจ็บ
เห็ดอยู่พุ่นก็ยืนพี่น้องมาเห็ดอยู่นี่ก็ยืน
ไม่ยืน เขายืนหลายแบบประมาณมื้อหนึ่งสิประมาณเบิ่ง10 ปลายชั่วโมงเนาะ
อืม
แก่ประมาณ
นี่มันแมงกิลีบ
8 โมงเช้าหา5 โมงแลงนี่มันก็ตกเป็น
แม่น
เพื่อหาผักเบรกผักหยังสิตกเป็นอยู่4 8 ชั่วโมงล่ะ จะโออีก2-3 ชั่วโมงพอดีเป็น10 ปลาย
สวยพี่น้อง
7 ชั่วโมง
<laughs> สวยมาก เอาอันเอารถไทยไปถึงมัน
ฮะ
ถ้าเราคิดว่าอาจจะแพงเกินไป
เคย
ได้แล้วเนาะ
ได้
มันหนักมันเลย
เด้มันถือแล้วก็สิทธิ์เลยนี่
ย่อไปก่อน
เจ้าเบื้องซ้ายเจ้าก็สั้นอันนี้นี่
ไม่ได้
นี่เบื้องซ้ายจะแค่นี้ เจ้าก็ไปยืนอยู่ข้างนั่นนะ
โอ้มันสูง
มันลอยยืนนั่นนะมันเสื่อโทษ
บ่
นี่ เบื้องซ้ายแค่นั้นนี่เราเคยเบื้องซ้าย
เคยย่อเบื้องซ้ายเนาะ
นี่
ตักที่เรือว่ะ
มันก็ถือเดี๋ยวเขาเบื้องขวาเขาก็ยืนนี่
อืม
มันก็สบายมันก็บ่ถือกัน
โอ้มันรูปลงแล้วเบื้องนะขยาง นักนักพี่น้องขี้เลื่อยก็ได้
ไปข้างไปฝั่งนั้น
ฮะ
จากไปข้างนั้นเออ
เอาสาดมาห้องแล้วก็ส่วนขึ้นเนาะ
หลายๆก็บ่ได้
แม่น นักนักขี้เลื่อยก็ได้
เอาเครื่องหนึ่งนี่เลยประมาณนี้ เครื่องหนึ่งก็ยังพอแห้งละลายแล้ว
กินหลดแบบเลยมาจาก
รถ บ่มีห้าว
ว่านี่เป็นโอกาสฝนตกแห้งแห้ง แข่งพ้นเลย เมื่อนี้ก็เริ่มไหม้เลย ตกดุดุ อืมเอียงค่ะ
ทานเอาไปดัง
มีหัตถาน
เอาสองสามโหลดฝุ่น
นี่จ้ะ ที่เหลือนี่ ส่วนไม่หลายเหมือน
ธรรมดาคือซ่า นี่บ่เพิ่นกั้นปากเห็น
นี่ค่ะ
เทิงนี่บ่
เป็นถุงงานนี่
เออพอดีซึ่งบ่อนอยู่วังเก่าแล้วเนาะ
แม่น
มีป่าใช่เนาะ
มีอยู่
น้องมาจากหนองบ่ น้องเพิ่นแถวนี้ จะเป็นปลาเป็นเรียกเนาะมันเป็นหนองตรงนี้
ปลาเลี้ยงในน้อง
แต่พ่อจะเห็นเพิ่นมาฟังเฮ หาเฮมาขวางก่อนจังเมื่อ
หว่านแหเป็นบ่
หวานเป็น
เพิ่นหว่านแหเป็นเพิ่นเคยหาปลา เป็นตะคักเนาะตอนเราไปเอาหาอยู่เซ
ยามปลาขึ้นคักแล้ว
ไปหาอยู่เซนะม่วน ปลาหลาย
ยามใดก็พอได้กินอยู่กันไปหา มีกินกัน มันก็สั้นนะเดียวมันก็เต็มหมดแหละ
เขาสวนไว้เนาะ ขี้เลื่อยบ่พอต้องมาสวนอยู่นี่อีก มีขายไม่มีมันขาย
ออกไปด่างหลายเติบนะฮะ
นี่ มันเปียกต้องตากแดดก่อน
หลายเติบ นี่ มีทั้งตีนจะยาวๆมานี่เหมือนเบิดเรื่องบักใหญ่ ป่ะ เด้ได้ดังแค่หนึ่ง
มันเป็นทางแต่เก่า
ผู้ซ่อนไปทางในทางนี้เป็นไปทางหลัง
ตัว ได้หลายเติบแล้วพี่น้องบ้านนี่เกือบเต็มรถไถบ่แม่นพ่อเลยบ่ ยังบ่
ยัง ได้เครื่องรถ
<laughs> ขับได้อยู่บ่เนาะพี่น้องหลายแท้
เบิดผู้ประมาณไปฮอดหวังเจ้ายืนอยู่พุ่นแหละ
บ่
เพราะว่าแถวท้ายนี่ก็บ่มี
อืม ใส่นั่นพี่น้องเอ้ยเอาอันนี้ตอมขึ้นเอา
นี่เชื่อมาจับนี่
ก็ติดตัว เพราะว่าอัน บ่ใส่สาดอันนี้ห้องแบบมันเหี่ยเนาะ เอาคนรถไถถอยเข้า พามาเมื่อยมื้อนี้ก็ได้ <laughs> ส่วนซอยกันค่ะพี่น้อง ได้หลายๆแล้วก็พากันเมื่อได้บัดนี้ ฝนก็เริ่มสิมาอีกแล้วมื้อนี้กันเนาะ หิวข้าวแล้วบ่
ยัง
ยังบ่
บ่ยาก
อยากว่าอยากข้าว
บ่
บ่ได้เอาข้าวมากินได้เนาะ เปียกคักอันนี้
ให้ใส่แถวนี้นี่
แค่นี้บ่
เอาขึ้นเบิดแล้วจะเอาไม้ขัดใส่ทางในมันจังซั่น สั้นไผสั้นพระบุญบ่
นี่ยืมส่วนขึ้นมาเพราะว่าเขาบ่ได้ถือมาหลายอย่างโพด ส่วนลงเนาะ <laughs> ขี้เลื่อยอันที่ว่าเป็นขี้กบมันบ่อยากมีแหละซุมื้อนี้พี่น้อง ถ้ามีก็เอาอันนั้นใหม่ไว้ได้
กินรถทันดีอยู่บ่เนาะ
ใส่อีกก็พอแล้วเนาะ
ไปอีกก็ได้
ยันมันนั่นแวบผด
เออเอาตัวนี้เข้าก่อน มันคือสะก่อน เอาตัวนี้เนาะ
เอาสากนั่นโค
เอาแบบนี้
ผังให้อันบ่ให้ขี้เลื่อยเหียเนาะ
เอาแบบนี้เอาแบบนี้
ได้บ่
นะ นี่คือ เอาแบบนี้
ได้
เอาเข้าพื้นตัวนี้ เอาตัวนี้
เอาของโอเค ของโอเค
เอาเข้านี่ เออเอาขึ้นเพิ่งขึ้นเพิ่ง เออเห็นแล้วโอเค ข่าวได้แป๊บนึง อ่ะจับไปด้วย
จับแล้วก็ส่วนขี้เลื่อยขึ้นบ่
งั้นจะพาสว่านก็ได้ เลี้ยวใส่เลี้ยวก่อน
ผังทำให้ขี้เลื่อยเหียเนาะ เออเอาไม้ใส่ไปนี่ เออบ่ง
บ่เป็นหยังบุง มันหักใส่ไม้
บ่ฮักดอก
เห็นดู แล้วตอนที่กินเหลือหลายบ่ทางมันสอดไปเลย
หลายเติบเลย
เออครับ
แม่ปีกก็ได้
บ่เอามาทางนี้เอา มันยาวมันยาว นี่เอาแบบนี้
ฮักอีกบ่
นี่โอเคจัง
ได้แล้วมัน ส่วนพื้นที่
ตาโลดมันจะเอาใส่ดอกอันเทิง ตาโลด เทิงก็ใส่เท้าหนึ่ง
อ้อนะแท้ ได้เลยจ้ะ อ้าวเจ้า นักนักพี่น้อง พี่น้องหลายเติบเลยย่านรถเพิ่นอันนั้นนี่ เพราะว่ามันก็บ่อยากดีปานใดเพิ่นว่าใส่บ่หลายเด้อว่ะ เฮาก็ต้อง ใส่บ่หลายปานใดเนาะ โอ้ ขี้เลื่อยดำเนี่ยเนาะมันหนัก ถ้าขี้กบแล้วเบาๆ <laughs> เป็นยังไง
มันสิสะท้อนออก
เมื่อยบ่
มันสิสะท้อนออกเบิ่งเด้อ
เมื่อยบ่
บ่เมื่อยปานใด
บ่เมื่อยไป บ่ได้กินน้ำซ้ำสิ เออ ตอกใส่บ่
แม่ กันมันหลุดก่อน มันถึงง่ายออก
อืม
เฮาขี่รถไปสะท้อนมันออกได้มันรถบ่มีอันขัง
อืม เพราะว่าทางเมื่อก็ยากๆหน่อยหนึง มีแต่คุ้ม พากันมาสวนขี้เลื่อยเนาะมื้อนี้ว้าพี่น้อง บรรยากาศพี่น้องเอ้ยเนาะคือฝนสิตกเลยมืดครึ้มมา ครึ้มฝนเนาะช่วงนี้ไปไสกะ
ตกเทิง
แอมเต็มเลยเนาะมีแต่หญ้ายังขึ้น ขี้เลื่อยเอื้อซากับเพิ่นบอกว่าให้เอาเด้อว่าถ้าอยากได้ เพิ่นบ่ได้มาจูดเนาะเพิ่นเลยให้เอา
มันเนาะนักรถเลย
แม่นมันหนักเออเอาขึ้นเทิงเลยส่วนนะ
อยู่ละตองไม้ขับเลย
อืม อ่ะเอาขึ้นเลย
ไป บ้านทางไหนตกขี้ฝุ่น
เอออุ้ยเอาส่วนขี้เหลื่อยกายบ่ ขี้ดินเต็มเลย ซูเปอร์ขับรถไถเนาะมื้อนี้
รถเป็น
<laughs> มีคนขับรถหายแล้วมื้อนี้ ปกติบ่มีผู้ขับพี่น้องนั่งคอยไผก็บ่มี ให้เพิ่นขับวันนี้พอขับได้เพิ่นว่า คอยไปเนาะหนทางขี้ต้มพี่น้องมันลื่น กินน้ำก่อนเนาะ โอ้ติดรถไถนะวันนี้ <laughs> เร่งก่อนเนาะเร่งคันเร่งก่อน
เร่งก่อนเร่งก่อน เร่งก่อนเร่งขึ้นสูงๆไว้แล้วจึงมอนลง
แม่นบ่
พอหาบ่ฮู้เด้บ่หาบ่ได้ขับตลอดเด้บ่คือรถหาเองนะ
แม่น บ่สิ้นเลยเนาะบ่แม่นรถเฮาอยู่บ้านก็เคยขับดูอยู่บ่
เออโค้งแบบนี้นะเคยขับอยู่ด้ามปีแล้วก็ยาก็หายกับโค้งธรรมดา
เอ อช่วงเห็นไร่เห็นนาเนาะเห็นนั่นเห็นนี่บ่
โมคันโค้งธรรมดาครับตลอดอยู่
เออ
โค้งเอาโค้งอันนี้ครับด้ามปี
มันติดรถไถ
เพิ่นซื้อมาในเฮือนแล้วเพิ่นก็ขายให้นะ
อืม
รถที่อ้ายเนาะส่วนหลายอยู่เฮือน รถในเฮือนส่วนป้านะเพิ่นบ่ใช้โค้งนี้นะ
อืม บ่แม่นบ่ได้เร่งคันเร่งบ่
เร่งแล้วแขนแกร่งรุดมือ
ฝนตกมันอยากอันนั้นบ่จัก
แขนแกร่งรุดมือ
มันอยาก ผืด
แขนแกร่งรุดมือก็เลยอยู่
อืม เบิ่งสิจับให้
จับก็ได้ได้อยู่ แกร่งมันก็ปัก
<laughs> ไปบัดนี้พี่น้องเมื่อเฮือนพุ่นแหละเนาะเมื่อส่ง
ยังน้ำเกี่ยว เวลาแกงผมบอกเคยแกงยับกัน
เออแกงบ่ได้เป็นนะ
โอ้ โดนแต่ละขั้นแล้วก็อันแกงมันก็บ่คือกัน
อืม
เฮาบ่ลึงนะมันสิตับ
ใช่ มาแก่เอาเทื่อละเล็กละน้อยหั้นแหละเนาะมื้อใดเฮาว่างก็บ่ได้อันนั้นเจ้าของดอกพี่น้องเพราะว่าทางเพิ่นก็เฮ็ดเวียก ทุกมื้อแหน่พักผ่อนอยากให้พักผ่อนแหน่เมื่อย เฮาก็แบ่งเวลาเฮ็ดหั้นนะแต่ละอย่างเนาะ ว่านนี่ก็ไปหาโลกาพอได้กิน
เรื่องแดดเนาะ
แม่น
อากาศบ่ แรง
พอได้กินพี่น้องเอ้ย พอได้ใส่น้ำมันเพื่อสิได้เงินเนาะแต่ละเดือนก็ได้บ่แม่นเรื่องง่ายๆแต่เฮาก็หาได้ด้วยตัวเองเฮาก็ ดีใจเลยแหละ อันนี้ก็ถึงสิบ่ได้หลายแต่เพิ่นก็เฮ็ดทุกมื้อไปทุกมื้อหั้นนะ โอ้ฟ้าดิโต น้ำ รถไถก็ฝากไว้เอ้ยรถไถว่ารถจักรเนาะฝากไว้อยู่เฮือนน่ะบน ฟ้าฝนตกพี่น้องน้ำจนขึ้นพุ ฝั่งไทยก็คือสิตกบ่เนาะหรือว่าจังใด ไปขึ้นนำกันได้บ่ ฟ้าดิโตมาฮอดอันทางออกอะเนาะ ค่อยไปพี่น้องขึ้นมานั่งอยู่รถไถเลย กู คนทางยากเนาะเฮาก็ค่อยเมื่อแหละ
ไปเอาหมวกครับ
แม่น ว่า ฝนก็สิตกหามแล้วบ่จักใครแต่ว่าส่วนได้หลายแหละเนาะ <laughs> มันฮอดทางแดงแหละแถวนี้บ่ยากปานใดเนาะมีแต่แถวเฮือน ขึ้นโนน ทางนี้ก็ไปบ้านธาตุเนาะหนทางยากยากพี่น้อง เป็นดินแดงเนาะทางแดงอันนี้แยกไปบึงหวะ บ้านบึงหวะ ทางนี้ก็สิเมื่อเฮือน เป็นมอคอใหม่เนาะเส้นทางมอคอใหม่
เรื่องปลาแล้วมีผักเนาะ
มีแหละ ขึ้นมาทางใหม่เนาะ เป็นทางคอนกรีตคักเลยบัดนี้ มาหอดทางโง่เนาะหนทางยากยากพี่น้อง มีแต่น้ำ เพราะว่าเฮาเลือกเส้นทางที่แบบบ่มีคนปานใดเนาะเพราะว่ารถไถก็อาจจะ เสียงดังๆแล้วก็ ไปยากนี่ <laughs>
ไปเลขสองไปบ่วะ
เรียกได้ก็ได้ติ
มันบ่แม่นรถเฮานะเฮาบ่อยากได้ แต่เลขไว้เนาะ แต่เลขสองเอาเนาะลอง
มันบ่ได้ซ่าโพดบ่มันขึ้นนอน
บ่เลขสองก็ได้
ทางขึ้นไปพี่น้องทางเมือเฮือนเนาะมันมีสองเส้น มีหนองอันนี้เป็นเลี้ยงปลาเพราะมีหอดอกบัว โชเฟอร์ขับรถไถเนาะ คอยเมื่อพี่น้องทางอยากยากๆหน่อยหนึง ติโตสิฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ลัดเมื่อทางป่าเนาะโหต้นบางม่วงกะ หนทางยามฝนกับแบบนี้แหละอยากมีตมน้อยๆ
บูป่าบูดง
แม่นทางเมื่อเฮือนเฮากับป่าปลูกต้น ลงทางนี้กับทางไปเก็บมะม่วงเนาะทางนี้ก็แยกเฮือน คอยไปพี่น้องไปไวหลายกะ ย่านตกคุ้ม มันสิมีทางลัดขึ้นอยู่เนาะรถไถเพิ่นก็เคยเที่ยวตลอดเวลา
มันก็สิแคบแต่ในทางเขา
แม่นหนทางอย่างน้อยนึง
เพราะหันจังใส่เกียร์หนึ่งเอา
แม่นแม่นหม่องหอนหม่องทางอย่างแล้วก็ใส่เกียร์ซาซ่า
แล้วสองเอาก็ได้
เด้ แนมเห็นเลยพี่น้องไปแล้วก็ เด้ หอดทางขึ้นเมื่อเลยเป็นยังไงครับรถไถโดนๆครับเมื่อยบ่
บ่เมื่อยครับ
บ่เมื่อยบ่ <laughs> อย่าว่าโดนๆครับเธอหนึ่ง
สบายแล้ว
ว้าพี่น้องฝนตกแห้งเนาะน้ำอ่างเลย
มันบอกคือขับไถนาขับนา
เออ อันนี้ก็เป็นน้องที่เพิ่นดูดเนาะมีแต่น้ำอ่างแบบนี้แหละพี่น้องอันนี้สิเป็นน้ำฝนเนาะอ่างน้อยเดียว
นั่งนะ
ทางไปก็อยากโหกหน่อยหนึ่ง
ระวังใบไม้ปอเด้อ
เออย่านนะ น้ำบ่มีบ่ระวังหนาเด้อ ฮอดเฮือนเลยพี่น้องบัดนี้เนาะมีแต่ว่าเฮาก็สิไปเอาขี้เลื่อยอิหยังลงแล้วบัดนี้ มาถ่ายเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังคือเก่าพี่น้อง โดยมีแต่ว่าคลิปนี้ก็สิขอลาไปแล้วเด้อเนาะถ้าพบพ้อคลิปหน้าเด้อพี่น้อง ขอขอบคุณเนาะที่ว่าเขามาเป็นกำลังใจและก็เบิ่งคลิปให้เนาะโดยคลิปนี้ลาไปแล้วเด้อเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี